ของแท้พี่ต้องมีใบให้เขาดู
อ๋อมันไม่ใช่อันนี้ผมจับข้อหา
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ติดสลากภาษาไทยตามกฎหมายกำหนดนะ
มันต้องมีใบ
ผมไม่ใช่ลิขสิทธิ์ไม่ใช่ลิขสิทธิ์
ไม่พี่มีใบมาไหมมันต้องมี
ไม่ใช่ลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ลิขสิทธิ์
ใช่
มาจับได้ไงเหรอ
ได้ดิไม่ใช่ลิขสิทธิ์จับได้
มันต้องมีเจ้าของมาด้วยนะครับ
เป็น ไอ้นั่นลิขสิทธิ์มีเจ้าของ
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องพูดไม่รู้ไม่ต้องพูด นะบอยา
ไอ้นี่กฎหมายเฉพาะของตำรวจเลย
ไม่ไปครับ
อันนั้นเดี๋ยวเรียกรถเดี๋ยวเรียกรถ002มาแล้วกัน
เอานี่แหละ
ไม่ไปครับ
ขายอะไร
พี่ขอคุยกับเขาเลยนี่พี่เขาโดนลิขสิทธิ์ไหม
อ๋อไม่ใช่ลิขสิทธิ์ ไม่ใช่
ตอนนั้นหนูของแท้แล้วหนูโดน
อ๋อไม่ใช่ลิขสิทธิ์ครับ
ร้านใช่ไหมคะ
ใช่
พี่ไก่เกลี่ยกันคุยกันก็ได้เนาะ
ไอ้นี่ตามสลาก
เขาไม่ ต่อต้านตลอด
พี่ลองไก่เกลี่ยก่อน
นี่ครับผู้กำกับสั่งให้มา ดู
อันนี้เป็นตำรวจ ตอนนอกเครื่องแบบ พี่ไก่เกลี่ยไม่ได้เหรอคะ
อย่างนี้อะไรจะมาไก่เกลี่ยอะไร
เขาไม่คุยกันเลยเขาไม่ยอมแม่อะไร
ไปที่สอนอ
เข้าใจ
บอกน้องเราก็ทำแบบนี้เดินไปดีๆก็ดีแล้ว
นี่ครับไป หาผู้กำกับครับ
เค้ก เค้ก
พี่เอาของไปแล้วให้เขาตามไปทำไมต้องเอาตัวเขาไป
มันต้องเชิญไปไง
ยังไงพี่ก็เก็บของ
ไม่เราไม่รู้อย่าพูดดิเราไม่รู้อย่าพูดดิ
ผมก็ไม่รู้ไง
ก็อย่าพูดก็อย่าพูดไง
ผมก็เลยถามนี่ไงไม่ได้เหรอ
ก็คือฟังเนี่ยตอนนี้เราพูดอยู่ว่าขอให้น้องของคนไปแล้วคือท่านผู้กำกับขอฟังพ่อแก
แล้วใครเก็บร้ายผมพี่ เก็บ
ก็ให้น้องสองคนไงไปแค่คนเดียว
แค่คนเดียวก็ได้
ไม่ครับ
เราไม่ได้จับตอนนี้เราไม่ได้จับเราแค่เชิญไปหาผู้กำกับ
เดี๋ยวผมไปเอง
ใช่ตามไปไม่ได้
ตลกใครจะทำอะไร
อ้าวแล้วพี่กลัวอะไรอ่ะกลัวผมไม่ตามไปเหรอ
ให้เขาจะปล่อยคุณเดินไปคนเดียวเหรอ
มาถึงขนาดนี้แล้วยังไงมันก็ต้อง
พี่เอาของไปก็ได้เนี่ย
เพราะว่า
เดินตามไปไม่ได้เหรอ
พี่เอาของผมไปผมจะ
ไม่มันผิดขั้นตอนนะครับผิดขั้นตอนนะอย่างนี้ไม่ได้นะยังไงเราก็งั้นไปทั้งสองคนเลยก็ได้นะ
ผมไม่มีปัญหาแต่ผมไม่คืออยากขายของไม่สุจริตพี่ยังมาหาว่าผมไม่ไหว
เพราะว่ามันไม่ติดกฎหมายแล้วกำหนดอยู่แล้วติดสลากภาษาไทย
แล้วพี่ก็มาจับที่เสือป่ามาจับผมได้ยังไง
เสือป่าเขาก็
เสือป่าโดนจับไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นมีใครโดนจับเลยเปิดทุกวัน
มันโดนจับได้ไง
อ้าวพี่รู้ได้ไงพี่ไปเดินมาวันนี้เหรอ
จับมา
ไม่ต้องไปเถียงกัน
ไม่เอาวันนี้เนี่ยพี่รู้ว่าขายทุกวัน
ไม่เกี่ยว
ไม่พี่อย่าพูดอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดพี่จะมาจับผมอะผมรับเขามาอีกทีนึง พี่ต้องมาจับต้นตอไม่ต้องมาจับผม
มันคนละท้องที่
อ้าวพี่อย่าพูดอย่างนี้ดิ อ้าวผมก็ต้องทำมาหากินดิพี่ยังทำมาหากินเลย
อ๋อทำตามหน้าที่ไม่ได้
ไม่เกี่ยวครับ พูดในหลักความเป็นจริงของคนเนี่ย
ไอ้น้องเดินออกมาดีๆไป
ไม่ครับ ให้เขารู้ไปเลยพี่
แชร์ให้ด้วยแชร์ให้ด้วย
รู้ว่าแฟนเองท้องเนี่ย
ไม่เกี่ยวพี่
อยากรู้ก็ไปที่สน.ดิ
คนเนี่ยเขาก็มาหากินสุจริตพี่จะมาทำอะไรอย่างนี้ได้ไง
เอาสุจริตเองก็ไปหาผู้กำกับแล้วก็ไปถามดู
ผมไปนะเข้ากาจน ไม่ต้องเข้ามาอ้อมจับหรอกครับ
ลงเชิญ
ต้องหลงมาเสียเวลา
ไม่เสียหรอกไงก็ต้องทำ
งั้นก็รอผมเก็บร้านเสร็จก่อนแล้วกัน
พูดกันดีๆแล้วไม่รู้เรื่องไหม
นี่ผมพูดดีๆพี่ผมพูดในหลักความเป็นจริง
ความเป็นจริงอ่ะเองไปป่านนี้มันถึงแล้ว
ไม่เกี่ยวครับ มันเสียเวลาพี่
อะไรเมื่อกี้พี่บอกว่าบริสุทธิ์เนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องหา พี่ตัดบอกพี่พูดคนละคำพี่พูดพี่บอกว่าเนี่ยยังไม่ใช่ผู้ต้องหาพี่บอกว่าพี่พูดเป็นผู้ต้องหาแล้วพี่เอาไง
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วไม่เป็นไรหรอกไปผมเชิญไป
ผิดแล้วครับ
ไม่พี่
ผิดแล้ว
ผมไม่ได้ต่อสู้อะไรพี่เลยพี่เข้ามาล็อกผมเนี่ย
เอาก็นึกเมื่อเขาเชิญน้องไปดีๆน้องไม่ไปอ่ะ
ผมต้องดูร้านผมนะพี่
เรียกไปให้ดูได้
เอาแล้วใครเก็บไปเขาท้องอ่ะพี่เก็บให้ใครผมไม่ได้
ลูกน้องคนอีกคนไงลูกน้องอีกคนก็เก็บได้ลูกน้องอีกคน
ของร้าน
ก็ไม่ละผมให้ไปคนเดียวอ่ะใครก็ได้มา
ไม่พี่
อันนี้เดี๋ยว
คนเขามองไม่ได้ค้าขาย
มันไม่ได้ขายอยู่แล้วแหละพี่มาลุมขนาดนี้มันจะได้ขายอะไรอ่ะ เนี่ยเขากี่คนเนี่ย
ลุงเนี่ยกี่คนเนี่ยลุงสองคนเนี่ย
น้องพูดดีๆครับเขาเชิญก่อนที่เขาจะ
พี่เล่นลุมผมขนาดนี้กี่คน
เมื่อกี้พี่ก็เข้ามาเป็นอย่างนี้
พี่เข้ามาเนี่ยให้คนใส่หมวกเข้ามาดูลาดราวก่อนเลย
ไม่มี
โอ้โห
ใส่หมวกไม่มี
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยยืนอยู่เนี่ยยืนอ้วนอยู่เนี่ย
โอ้ยนั่นเขามาดูเขาก็มาดูมีของผิดเปล่า
เห็นไหม
ใช่เรา
ก็เหมือน
เขาก็เดิน
อันนี้ก็
พูดในหลักความจริง
คู่
1,500เลยเหรอ
ใช่แต่ให้มันถูกต้องแค่นั้นแหละเราพี่ให้ดูแล้วของที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องแค่นี้แหละ
มันแชร์ไม่ได้อ่ะกดแชร์ตรงไหนเนี่ย
ได้
ไม่เป็นเหมือนกันนะ ดูให้หน่อย
มันไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่หรือ
ใช่ไลฟ์สดอยู่
ก็จะแชร์ไม่ได้แล้ว
ไลฟ์สดเขาก็ไลฟ์
ไม่มันมีแชร์ด้วยนะแชร์ลงกลุ่มแล้วก็แชร์แบบ
เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์
เฮ้ย
ขายของกัน
ใช่
เจอแบบนี้ครับผม มันโดนอะไรวะ
เคสค่ะ
เคส
ใช่
รูปอะไร
ไม่รู้อ่ะ
แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นแค่
แต่มันไม่ใช่ตำรวจมันไม่น่าจะใช่ตำรวจสักคนเลยนะ
ไม่ใช่จริงๆต้องโทรเรียกท้องที่
ใช่ เขาบอกว่าเดี๋ยวท้องที่ก็จะมา
ก็รอท้องที่มาอย่าไปกับเขาไปกับเขาก็เสียตังค์เดียว รอท้องที่มา ท้องที่มาแล้วเดี๋ยวก็ให้ไปกับตำรวจยังไงก็ปลอดภัยกว่า
เขาจะเอาให้ได้
น้องมันจะไปถึงอยู่ไม่ได้ต้องใจเย็น ขึ้นศาลเนี่ยที่จะ2,000
ใช่
ไป ตกตาตัวเขา